สวัสดีครับอนุชาคอมพิวเตอร์วันนี้ครับเราจะมาแจ้งทุกท่านได้ทราบนะครับว่าสินค้าล็อกใหม่เนี่ยเข้ามาถึงร้านนะครับเป็นที่เราประจำเดือนกรกฎาคมปี 2564 นะครับซึ่งสินค้าในล็อกนี้นะครับมีทั้งหมด 4 รายการนะครับ4 รายการ แต่วันนี้เราจะมารีวิวให้ท่านได้เห็นนะครับ2 รายการแล้วก็วันที่28 กรกฎาคมเนี่ยเราจะมารีวิวอีกทีนะครับอีก 2 รายการนะครับเท่ากับว่าวันนี้นะครับ2รายการนี้นะครับจะเป็นรถขุดยี่ห้อไหนแบรนด์ไหนนะครับจะถูกใจนะครับท่านผู้รับชมหรือเปล่านะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเชิญท่านไปรับชมพร้อมกัน ไปกันเลย อ้าวนะครับสินค้านะครับที่ผมจะมารีวิววันนี้นะครับมีทั้งหมด2รายการนะครับเดี๋ยวอีก2รายการนะครับหลังจากนี้นะครับคือผมจะรีวิวทีนึงคือวันที่28กรกฎาคมนะครับเท่ากับว่าล็อกนี้เราได้ทั้งหมด4ตัวนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับวันนี้2รายการนี้นะครับเข้าสู่รายการที่1นะครับจะเป็นยี่ห้อโกเบโคนะครับรุ่นนะครับ SK 55นะครับ SR-3 ซึ่งรุ่นนี้บอกเลยนะครับว่าคือผมจะไม่ค่อยได้เอาเข้าร้านนะครับเพราะว่าเนื่องจาก มันราคามันสูงด้วยแหละนะครับราคามันสูงแล้วก็จุดประสงค์มันได้หลายอย่างนะครับก็เป็นว่านะครับคือสินค้ารายการนี้นะครับคือผมก็เปิดตัวอยู่ที่ 750,000 บาทนะครับเราก็จะมีทำสีเช็คระบบรั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับคือเช็คเรื่องความร้อนเช็คระบบทุกอย่างนะครับคือให้รถเนี่ยมันอยู่ในสภาพพร้อมใช้นะครับก่อนที่ลูกค้าจะได้รับมอบนะครับ คือมานว่านะครับคือเราก็จะรวมแว็กรวมภาษีรวมในการจัดส่งนะครับของแถมเพียบอีกมากมายนะครับเบ็ดเสร็จในราคานี้จะไม่มีทางเก็บเพิ่มจะไม่มีทางเรียกเพิ่มคือผมบอกราคาไหนคือราคานั้นนะครับ นะครับเข้าสู่นะครับคือรายการที่2นะครับรายการที่2นี้ก็จะเป็นยี่ห้อนะครับคูโบต้านะครับ KX 161-3 นะครับสินค้ารายการนี้ต้องขออภัยลูกค้าท่านนะครับมีการติดจองเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับสินค้ารายการนี้นะครับคือผมเปิดตัวอยู่ที่ 590,000 บาทนะครับ 590,000 บาทสำหรับรายการนี้ก็ติดจองเป็นที่เรียบร้อยนะครับกระแสคูโบต้าเนี่ยเอาตรงนะครับคือส่วนตัวผมนะครับคือผมบอกตามตรงว่าคูโบต้าผมจะไม่ค่อยได้เข้าร้านเลยด้วยซ้ำแต่ตอนนี้คือจังหวะว่ามีลูกค้าเนี่ยคือสั่ง นะครับจังหวะสั่งพอดีนะครับผมก็เลยเอามาแพ็คคู่เลยนะครับเดี๋ยววันที่ 28 กรกฎาคมเนี่ยมันจะเข้ามาอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับรายการนี้ถือว่าติดจองเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็จะมีการทำสีเช็คระบบรั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับคือเช็คเรื่องความร้อนนะครับแล้วก็คือรวมแว็กรวมภาษีนะครับรวมค่าขนส่งเรียบร้อยของแถมอีกเพียบอีกครับอีกมากมายนะครับให้ทุกท่านเนี่ยได้เห็นนะครับได้รับชมกันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ท่านได้เห็นอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวันที่ 28 กรกฎาคมเนี่ยมันก็จะมีด้วยกันหมด2รายการนะครับ2รายการนี้ก็จะเป็น คูโบต้านะครับ KX 161ก็เหมือนตัวนี้เนี่ยเหมือนเช่นตัวนี้เนี่ยนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นโคมัสู PC 40นะครับขีด7มีเท่ากับว่า4รายการนี้ครับมีตู้เก่งทั้งหมดนะครับเป็นไซส์4ตัน5ตัน5ตัน5นะครับอยู่ในเกณฑ์นี้หมดบอกได้เลยคือสาวกที่ชอบ5ตัน5ตัน5 4ตันนะครับและมีกระแสนิดนึงนะครับบอกได้เลยว่าเซตนี้นะครับ4คันนี้นะครับไม่ควรพลาดนะครับแม้แต่คันเดียว ผมบอกได้นะครับคือสินค้าผมนะครับมีการจองเร็วมากนะครับก็คืออย่างวันนี้นะครับคือคูโบต้าเนี่ยเค้ก161รายการนี้นะครับ590,000นี่ก็ติดจองไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็ชุดใหม่นะครับที่จะเข้ามาก็ไม่รู้ว่าจะจองอีกหรือเปล่าเพราะผมจะไปรีวิวให้ทุกท่านได้รับชมอีกทีหนึ่งถ้าท่านใดนะครับคือสนใจก็สามารถติดต่อมาได้นะครับคือปรึกษาก่อนไม่จำเป็นต้องซื้อกับเราก็ได้สอบถามข้อมูลสอบถามเชิงลึกอะไรก็ว่ากันไป นะครับประมาณนี้ครับผมรีวิวมานี้สำหรับวันนี้นะครับผมอนุชาครับลุงเอเตอร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ
Kick.